สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะพาเดินไปที่ศาลเจ้าโจซื่อกงนะคะ เป็นสถานที่ที่ ชาวระยองเนาะนิยมที่จะมาทำบุญ โลงศพแล้วก็แก้ปีชงกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในกันนะคะ ตรงจุดแรกนี่ก็จะเป็นจุดที่เขารับบริจาคโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพนะคะ ที่เราเห็นนี่จะเป็นชุดแก้ปีชงเนาะ หลังจากที่เราได้ สมุดตัวนี้มาแล้วเราก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เจ้าหน้าที่เซ็นรับเงินให้นะคะ
นี่โลงศพนะคะ
หลังจากนั้นเราก็เข้าไปด้านในเนาะจุดธูป20 ดอก ก็เขาจะมีธูปให้เราเป็นมัดๆนะ แล้วก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา
อืมก็น่าจะ
ก็ลักษณะของเด็กคนเมื่อกี้น่าจะถูกสอนมาว่าให้ ไหว้ ยกธูปขึ้นไปด้านบนเพื่อไม่ให้ควันเข้าจมูกนะคะ หลังจากที่เราจุดธูปเสร็จแล้วนะคะ ก็ตรงแผ่นป้ายตรงนี้เนาะจะเป็นคำบูชาเติมน้ำมันตะเกียง เราก็สามารถอธิษฐานขอพรได้เลยนะคะ หลังจากไหว้ขอพรเสร็จแล้วเนาะเราก็มาปักธูปกัน ตามจุดต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละจุดเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะว่าเราจะต้องใช้จำนวน กี่ดอกเนาะ กระถางที่4จะอยู่ทางด้านขวามือของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินปักธูปไปเรื่อยๆเนาะ ก็ในส่วนของด้านล่างนี้นะคะ จะมีที่ปักธูปทั้งหมด8ที่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่4แล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปปักที่ที่5ทางด้านซ้ายมือ หลังจากที่เราปักจุดที่5เสร็จนะคะ เราก็ไปปักจุดที่6นะคะ จะอยู่ทางด้านตรงกลาง ก็ ตอนนี้เราก็จะเหลือธูปอยู่2ดอกนะคะ ให้เราเดินไปทางด้านหน้าของศาลเจ้านะคะ เขาจะมีซุ้มประตูอยู่ ก็จะมีให้ปักทางด้าน ขวามือทางด้านทางเข้าก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาปักทางด้านซ้ายมืออีกทีนึงเนาะ จากนั้นก็จะเสร็จพิธีตรงด้านข้างล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามากล่าวคำถวายโลงศพกัน จากนั้นเราก็นำกระดาษที่เราได้มานะคะ ไปวางรวมกันไว้ เพื่อให้เขาทำพิธีต่อไปเนาะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาลองเสี่ยงเซียมซีกันนะคะ ก็หลังจากเสี่ยงเซียมซีเสร็จปุ๊บ เราก็จะขึ้นไปไหว้ทางด้านบนนะคะ เขาก็จะมี เทพเจ้าอีกหลายพระองค์อยู่ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็เราสามารถ จะกล่าวคำอธิษฐานขอพรได้เลยนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะมีในส่วนของแก้ปีชงนะคะ ซึ่งเขาจะมีการทำพิธีทุกปีนะคะ ก็ที่เราเห็นตอนต้นคลิปนะคะ จะมีชุดที่เขาใช้สำหรับแก้ปีชงเนาะ เขาก็จะมี วิธีการของเขาในการปฏิบัติ ตามขั้นตอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ